เด้อทุกคนเด้อ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเดินทาง
ครับ
เออ
ปลอดภัยเด้อค่ะ
ครับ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 
พ่อปิ่นนะคะ
บ่คิดว่าสิเหงาดอกเฮ็ดให้ตลอด
<laughs>
เพิ่นปวดหูบ่
คือว่า
เพิ่นไปนำกันตลอดเด้อ้
โอ หูเพิ่นบ่ดี
มันอื้อแม่นบ่
เออแล้วเราก็
คือบ่เอาสำลีอุดเอา
บ่เพิ่นใส่หูทิพ
โอ
อ๋
หูฟัง
้
อค่ะ
เออเพิ่นใส่หูฟัง
ค่ะค่อยๆย่างค่ะมันสิมื่นบ่หัน
โอ้ยอยู่หน้าคักกว่านี่โลมจนว่า
เป็นขี้ตมเละ
ส่งพ่อปิ่นนะคะพ่อปิ่นจากเดชอุดม มาร่วมบุญกฐินกับน้องนะคะ
โอ้
ร่วมบุญกฐินกับอีหลา
ยใกล้สิได้ส้มบ้านงามแล้วอีหล่ามีโอกาสสิมาอยู่
น่ารักสุดๆค่ะ ดันทีมหลังบ้านโอ้
ที่หลังบ้าน
สุดยอดค่ะ
เป็นขวัญใจพ่อใหญ่ปิ่นเลยล่ะที่หลังบ้านนี่ว่า
<laughs> ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะค่ะ
เรื่องเที่ยว ครับครับครับ
ค่ะค่ะ ดันทีมหลังบ้านกดไลค์กดแชร์ให้ตลอด ให้กำลังใจ ฮู้เบิด เหตุการณ์ต่างๆอยู่ไส ไปจั่งใดผู้ใดเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ ฮู้เบิดเห็นเบิดค่ะ จากที่พี่น้องได้ยินเพิ่นเว้ามาเนาะค่ะเนาะ รายละเอียดต่างๆ ฮักแพงอีหลาอีหลีเว้าถึงอีหลา พูดถึงอีหลาให้กำลังใจอีหลาเพิ่นอยู่ทางพู้นเพิ่นเบิ่งตลอดค่ะ ไปแล้วค่ะ จากเดชอุดมเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะนี่ขนาดน้องไม่อยู่นะคะ น้องบ่อยู่ค่ะ FC ก็มา เบิ่งช่องหลังบ้าน เบิ่งช่องหมอลำ สาวน้อย บ้านแพงแล้วก็เบิ่งอีหล่า เบิ่งตลอด จั่งได้รู้ความเคลื่อนไหวความ อิหยังต่างๆเกี่ยวกับอีหล่าน้อยนะคะ เพิ่นเบิ่งตลอดค่ะ พ่อปิ่นเพิ่นเคยมาตอน ที่ป้านางมาอยู่ใหม่ๆค่ะเพิ่นเคยมา ตอนนั้นก็อีหล่าก็บ่อยู่ดอกเพิ่นมา เพิ่นแวะมานะคะมาเยี่ยมบ้านน้องนะคะนางก็เลยจำเพิ่นได้นะคะ มาร่วมบุญกับน้องวันนี้จากอุบลมาสอง ท่านละมาสอง ทีมแล้วเด้ค่ะ ทีมแรกจากอำเภอนาเยีย บ้านตะกี้เขาเศร้าพอดี FC ผู้นี้เพิ่นมานะคะ พ่อปิ่น จากเดชอุดมค่ะ เพิ่นบอกว่าไผถ่ายอิหยังมาเพิ่นก็เบิ่งเบิดค่ะ บ่ข้ามโฆษณา เปิดถิ้มไว้ก็ไปหาเฮ็ดอย่างอื่น แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งต่อค่ะ เบิ่งติล่ะ ให้กำลังใจกันขนาดนี้เลย น่ารักสุดๆ อยากให้ทีมหลังบ้านมีรายได้นะคะ เพิ่นอยากให้ เบิ่งติล่ะ พวกเจ้าถ่ายหยังมาข้อยเบิ่งเบิด เพิ่นว่า ฮู้เบิดไผเฮ็ดหยัง ไผจั่งใดนะคะ ดัน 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 ช่วยดัน เพิ่นว่า เนี่ย เราได้ยินส่ำนี้เราก็ยังประทับใจในความเมตตาที่เพิ่นมีกับลูกกับหลานนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซอยทางอื่นบ่ได้ เพิ่นก็ซอยแค่เอานิ้วเนี่ยจิ้มโทรศัพท์แล้วก็เบิ่ง ซอยทางนี้ก็ได้คือกันนะคะ เบิ่งติล่ะ แน่นอนแฮง คนได้ฟัง เอ้า เพิ่นคือขนาดนี้เลยบ่ จั่งซี้นะ ในความคิดของป้านางนะ มันคือดีขนาดนี้นะคะ เป็นน้ำใจที่มีให้คือแค่ใช้นิ้วจิ้มโทรศัพท์ แล้วกดถิ้มไว้ ถ้ามีโฆษณาก็เปิดโฆษณาโดนๆ ก็เปิดถิ้มไว้ แล้วก็ย่างมาเบิ่ง ให้ไหลไปเบิ่งจนจบตลอด เห็นบ่ พี่น้องก็ได้ยินพ่อปิ่นลาวเว้าแม่นบ่คะ สุดยอดค่ะ ฮักอีหล่า แล้วก็มาเมตตาทีมหลังบ้านนำ ฮักแพงค่ะ ป้านางก็เลยคิดว่าเพิ่นนับถือเพิ่น คือความฮัก คือพ่อคือแม่มีให้ลูกนะคะ มีให้ลูกให้หลาน เมตตาขนาดนั้นนะคะ ให้กำลังใจขนาดนั้นเลย มีบุญมีวาสนาได้มาเฮ็ดบุญร่วมกันแล้วค่ะ บุญกฐินนี่บุญใหญ่เด้ค่ะ บุญใหญ่ ได้บุญหลายกฐิน ยิ่งคนพาเฮ็ดนะคะ เป็นอีหล่าน้อย คนบุญนะคะ พวกเฮาแฮ่งสิ เพิ่นแฮ่งสิจูงสิดึงเฮานะคะ ให้ชีวิตเฮาไปในทางบุญนำนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ฮู้ฮอดยอดผู้ติดตามของใจแอนของบ่าวโทนขึ้นส่ำใดของป้านางขึ้นส่ำใดฮู้เบิด <laughs> ขนาดตัวเจ้าของป้านางเองยังบ่ได้ลุ้นว่าเจ้าของอยู่ในเลขใดจั่งซี้นะคะ เพิ่นฮู้เบิดนะคะ เพิ่นละเอียดแรงนะ ว่าป้านางเปิดช่องได้จักเดือน คนติดตามส่ำใดจั่งซี้นะคะ มันมีหลายอย่างที่พ่อเพิ่นเว้านะคะ ก็คือทำให้เราประทับใจมากๆ บ่ได้ต้องการอิหยังหลายมากมาย มีคนใส่ใจพวกเรานะ ทีมหลังบ้านนะ ช่องน้อยๆ ทีมหลังบ้านยังเฮ็ด ยังมีคนบ่มองข้ามเราขนาดนี้เลยบ่ จั่งซี้นะ เป็นเพราะอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ อีหล่าน้อยนะ ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนก็สิบ่ฮู้จักทีมหลังบ้านนะคะ ป้านางว่า สิเปิดช่องจั่งใดไผสิมาเบิ่ง สิมาเบิ่งเราจั่งใด เขาสิบ่ฮู้จักเราเป็นไผจั่งซี้นะคะ เป็นเพราะอีหล่าน้อยค่ะ ป้านางบ่ลืมดอกเรื่องเนี้ย เราจะไม่ลืมคนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ถึงเขาจะไม่รู้ตัว ไอ้อีหล่าเนี่ยบ่ฮู้ตัวเลยว่าเจ้าของเนี่ยเฮ็ดให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นส่ำใด เพราะน้องบ่มีเวลาคิดขนาดนั้นนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แต่เรารู้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้ เรารู้ดีค่ะ เรารู้อยู่แก่ใจ อิหยังจั่งซี้นะ เรารู้ดี ไม่ต้องมากมาย ค่อยเป็นค่อยไป เรายอมรับในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เรา ส่ำนี้ก็ถือว่ามากมาย ป้านางบ่คิดอิหยังเกินนั้นนะคะ ก็เรารู้อยู่แก่ใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ มีมายืนจอบ ก็อีหลีเด้ เราอยู่หม้องใดก็ได้ <laughs> มันอดหัวบ่โดบ่ได้ค่ะ บ่โดจอบกบค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ